ช่างจนมีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับมือถือท่านไหนนะครับที่ไม่เคยปิดเครื่องเลยนะครับไม่เคยปิดเครื่องเลยนะครับจะรู้สึกว่ามือถือของท่านนะครับจะร้อนนะครับจะร้อนบ่อยนะครับแล้วก็จะค้างๆนะครับหน่วงๆนะครับ แล้วการที่เราไม่ปิดเครื่องนะครับไม่เคยปิดเครื่องเลยเนี่ยมันจะทำให้แบตเตอรี่ของเราเสื่อมง่ายไปด้วยนะครับ สำหรับมือถือท่านไหนที่เป็นมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับจะมีเมนูปิดเครื่องอยู่นะครับเราไม่ต้องมาปิดเองนะครับเราสามารถตั้งค่านะครับให้มันปิดเครื่องให้อัตโนมัติในเวลาที่เรากำหนดได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ามือถือของเพื่อนๆมีหรือไม่นะครับให้หยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมาแล้วทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับไปที่การตั้งค่าเลย นะครับกดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆเลื่อนลงไปนะครับหาคำว่าการตั้งค่าระบบนะครับหรือการตั้งค่าทั่วไปการจัดการทั่วไปนะครับแล้วกดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อนี้นะครับ เปิดปิดเครื่องตามกำหนดเวลาเห็นไหมครับหัวข้อนี้ เปิดปิดเครื่องตามกำหนดเวลานะครับมันจะมีบอกว่า เปิดเวลาไหน เห็นไหมครับแล้วก็ปิดเวลาไหน เห็นไหมครับ เราก็ตั้งได้นะครับ ให้มันเปิดนะครับนายจนตั้งไว้เปิด 7 โมงเช้านะครับให้เครื่องทำการเปิด นะครับ แล้วก็ เรานอนประมาณไหนนะครับเอา2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มเราก็ตั้งเป็น2 ทุ่มนะครับ20มา20นะครับบุ๊บ แล้วเราก็ ทุกวันเห็นไหมครับมีข้างล่างคำว่าทุกวันนะครับทุกวันหรือไม่ทุกวันเราก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับเราก็กดที่ตรงนี้นะครับ ปุ๊บนะครับมันก็จะ ให้เราเลือกนะว่าวันไหนบ้างนะครับ วันไหนไม่วันไหนนะครับเราก็สามารถตั้งค่าได้ที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเลือกเป็นวันนะครับก็สามารถตั้งได้หรือจะเอาทุกวันแบบที่นายจนตั้งไว้นี้ก็ได้นะครับ มันก็จะช่วยนะครับให้มือถือของเรานะครับกลับมา ใช้งานได้ดีเช่นเดิมนะครับ เหมือนกับคนเรานะครับทำงานอย่างเดียวไม่เคยพักผ่อนนะครับเราก็จะรู้สึกว่า ตัวเองนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับรู้สึกเบลอๆนั่นเองนะครับมือถือก็เช่นเดียวกันนะครับการประมวลผลนะครับก็จะ drop ลงไปนะครับแต่ถ้าเราพักมันบ้างนะครับให้มันปิดเครื่องบ้างนะครับก็จะทำให้มือถือของเราเร็วขึ้นและแรงขึ้นนั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปโหลดแอปนะครับมาล้างเครื่องมาทำให้เครื่องเย็นนะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเครื่องมันรันอยู่นะครับ ไม่มีแอปไหนที่สามารถทำให้เครื่องเย็นได้นะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ